ไมถึงยังไม่เริ่มขายใน Shopee Lazada กลัวอะไร กังวลอะไร คู่แข่งเรานี่แบบสุดติ่งจริง ร้านค้าเพิ่งเปิดจะไลฟ์ได้ไหม ถ้าสินค้าเกรดเดียวกันแต่มีหลายน้ำหนัก ควรลงสินค้าแบบแยกกันหรือรวมกันรหัสสินค้าเดียวกันคะ วันนี้แบบว่ามากันแบบเป็นครั้งแรกที่ไลฟ์ผ่านมือถือ <laughs> แบบนี้ก็จะเรียวๆนิดนึง รายการนี้จริงๆต้องบอกก่อนว่าที่มาที่ไปคืออะไรนะคะ รายการนี้ชื่อว่านะคะนักเรียนถามอาจารย์ตอบนะคะ มาจากสิ่งที่มองว่าลูกศิษย์ไหมเนี่ยตลอด สอง ปีกว่าที่ผ่านมาก็ร่วมเป็นหลักหมื่นคนนะคะ รวมทั้งคนที่ติดตามในเพจ ProMai Business School ที่เราเป็นโรงเรียนสถาบันสอนการทำธุรกิจออนไลน์เนี่ยค่ะเราอยากจะให้นักเรียนเรานะคะ ไม่ว่าคนที่จะเคยลงคอร์สหรือไม่ลงคอร์สก็แล้วแต่เนี่ย สามารถจะมีเอาคำถามตัวเองอะมาถามได้ พอมาถามเสร็จปุ๊บเนี่ยไหมก็ตอบเลยนะคะ อันนี้คือสิ่งที่แบบเป็นความตั้งใจว่า ถ้าใครมีคำถามเป็น คิว แอนด์ เอ อย่างเงี้ยค่ะ บางทีลูกศิษย์เนี่ยชอบมาถามใน inbox ชอบมาถามในแชทนะคะ ไหมอยากจะให้เป็นการที่เรามาถามกันเพื่อเรียนรู้กับเพื่อนๆพร้อมกันก็จะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนมากกว่า นะคะ ว้าวมาแล้วขอบคุณสำหรับคำถามแรก นะคะ คุณวีรวัฒน์คุณเบิร์ตพลับเกลี้ยง ถามว่า keyword ใน Shopee ควรเขียนให้เยอะๆกว้างๆไหมครับ หรือเขียนเฉพาะเจาะจงแคบๆไปเลย โอเค keyword ที่พูดเนี่ยมันเป็นแบบนี้จากพวกเรานะคะ มันจะมี keyword ที่เรียกว่าเป็น Shopee เอส อี โอ คือของฟรี ก็คือในชื่อสินค้านะคะ เราควรจะหาชื่อที่คุณลูกค้านึกถึงสินค้าเราอะนะคะ แล้วใส่ลงไปในชื่อสินค้านะคะ ตอนที่เรา add content ลงไป อันนี้เขาเรียกว่า Shopee เอส อี โอ คือทำให้ถูกตามตามกระบวนการของ Shopee อะนะคะ เป็นคำค้นคำค้นที่ลูกค้าของเราจะไว้หาสินค้าเราใน Shopee หรือจะเป็น Lazada ก็แล้วแต่ อันนี้ขอขยายความว่า Shopee เอส อี โอ หรือ Lazada เอส อี โอ ก็แล้วแต่ อันนี้คือเขียนจากคำ keyword ที่ลูกค้าเราหาเยอะๆ และลูกค้าเราหาเยอะๆ ใส่ลงไปในชื่อสินค้า อันนี้ฟรี นะคะ แต่อีกส่วนหนึ่งก็คือว่าเราสามารถที่จะลง ad บน Shopee หรือ Lazada ได้ มันจะมี ad ที่เรียกว่า Keyword Ads อ่า หรือ Search Ad เรื่องเดียวกันนะคะ เป็น ad คำค้นที่ทำให้นะคะ เราโปรโมทคือจ่ายเงินให้กับ Shopee Lazada นะคะ เพื่อโปรโมทสินค้าเราเนี่ยนะคะ ให้มีการมองเห็น โดยที่ว่าถ้าลูกค้า search keyword นั้นจะเจอสินค้าเราเนี่ยในหน้าแรก อันนี้เขาเรียกว่า keyword ads นะคะ keyword ads นะคะ นะคะเพราะฉะนั้นคำตอบก็คือว่าควรจะเขียนให้เยอะๆกว้างๆไหมหรือว่าเขียนเฉพาะเจาะจงแคบๆนะคะนะในชื่อสินค้าที่เป็นตัว เอส อี โอ นะคะที่เราเป็นตัวฟรีเนี่ยเขาจะมีข้อจำกัดว่าเราเขียนได้ไม่เกินกี่ตัวอักษรเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณเบิร์ตวีรวัฒน์นะคะจะต้องเลือกเอาคำที่ลูกค้าเราเนี่ยใช้ search เยอะๆจะรู้ได้อย่างไรคำที่ขึ้นในช่อง Search Bar นะคะในหน้า Shopee และ Lazada เราจะเจอคำที่คนค้นหาเยอะๆไหมเคยสอนประจำในเรื่องนี้นะคะเป็นคำค้นหาเยอะๆเป็น drop down ลงมาที่เกี่ยวข้องกับสินค้าเราเราควรเอาคำนี้มาบรรจุในชื่อสินค้าของเราโอเคไหมอันนี้เขาเรียกว่าถูกต้องตามหลัก Shopee เอส อี โอ หรือ Lazada เอส อี โอ นั่นเองนะคะนะอันนี้คือแบบของฟรีของฟรีแต่ถ้าเกิดของจ่ายเงินก็มีคือลง ad นั่นแหละนะคะลง keyword ad search ad ใน Shopee Lazada นะคะจะช่วยเร่งอันดับการมองเห็นของเราให้อยู่ในหน้าแรกได้แต่เราก็จะต้องมีการ bid แข่งกับคนอื่นๆในแพลตฟอร์มนะคะคุณโอบอกว่าโดนคู่แข่งใช้ Account ปลอมเข้ามาสั่งเยอะๆใช้ที่อยู่ผู้รับปลอมเพื่อหักคะแนนร้านเราทำไงดีครับโทรหา call center ก็บอกว่าให้ส่งส่งอะไรเอาบอกให้ส่งสินค้าโอเคพวกเราจ๋าชีวิตจริงเลยนะคุณโอบอกว่าโดนคู่แข่งใช้ Account ปลอมเข้ามาสั่งสินค้าในร้านค้าเราเยอะๆแถมใช้ที่อยู่ปลอมด้วยโหคู่แข่งเรานี่แบบสุดติ่งจริงนะคะเพื่อหักคะแนนร้านค้าเราคราวนี้โทรหา call center Shopee หรือ Lazada แล้วปรากฏว่าไม่สนใจเขาบอกว่าเฮ้ยคุณต้องส่งมีออเดอร์มาคุณต้องส่งใช่ไหมคุณโอพวกเราทำไงกันดีคะทุกคนเจอแบบนี้เจอแบบนี้นะคะจริงๆแล้วเนี่ยนะคะถ้าเกิดมีคนเนี่ยเขาเข้ามาใช้ Account ปลอมมาซื้อสินค้าในร้านค้าเราเราต้องเช็ค ไอ พี ค่ะถ้าเป็น ไอ พี เดิมซ้ำๆๆๆๆแล้วก็แบบใช้ Account ปลอมสั่งของอยู่นั่นน่ะสั่งของเสร็จไปส่งปุ๊บปฏิเสธออเดอร์ถ้าเราพิสูจน์ได้ว่าเป็น ไอ พี เดิมๆแปลว่าเรา report ให้ Shopee Lazada จัดการกับลูกค้าปลอมคนนั้นได้จัดการได้นะถ้าเป็น ไอ พี เดิมๆนะมีออเดอร์มาเราไปส่งส่งแล้วปฏิเสธออเดอร์ประจำเลยเราต้องเป็นคนจ่ายค่าขนส่งขากลับเองปวดหัวตายเลยนะคะเพราะฉะนั้นคุณโอคะคุณโอต้องเช็คให้ได้ว่าเขาคือนะคะคู่แข่งเราเขาใช้ ไอ พี เดิมๆในการสั่งของเราแล้วทำนิสัยแบบปฏิเสธออเดอร์เราตลอดเวลาหรือเปล่าไปส่งปุ๊บปฏิเสธออเดอร์ไปส่งปุ๊บไม่รับต้องตีคืนกลับมาคุณโอต้องพิสูจน์ให้ได้ต้องพิสูจน์ให้ได้นะคะ คุณนเรศจ๋าบอกว่าอะไรคะ โปรใหม่ครับ ผมเห็นในกลุ่มใหญ่ Shopee เขาตั้งโพสต์ว่าปกติออเดอร์วันละร้อยบวก แต่ที่ผ่านๆมาเหลือแค่ สี่สิบถึงห้าสิบ ออเดอร์ แล้วมีคนเห็นด้วยเยอะเลยครับว่าเงียบลงจริงไหมครับ เพราะอะไร ตอนนี้มันจะมีกลุ่มไม่ว่าจะเป็น Lazada Happy Selling ที่เป็นกลุ่มที่รวบรวมคนที่ขายของบน Lazada นะคะ แล้วก็มีกลุ่มที่เป็น Shopee ด้วย ซึ่งพวกเราก็ควรจะเข้าไปอยู่แหละเพื่อดูว่าเพื่อนๆคนนักขาย seller รายอื่นเขาเป็นยังไงบ้าง ส่วนใหญ่เนี่ยในกลุ่มเนี่ยคนจะเข้ามาพูดมาแชร์ประสบการณ์แล้วก็บ่น บ่น บ่นซะเยอะเหมือนกันว่าตอนนี้เกิดปัญหายอดขายน้อยลงคนไม่มองเห็นต่างๆนู่นนั่นนี่ ไม่ขอยืนยันในฐานะที่ไม่ขายของอยู่ทุกวันนะคะพวกเราคือไม่ขาย Shopee Lazada อยู่ทุกวัน ยอดไม่ตก แต่มันมีเทคนิคมันมีวิธีการนะคะคือคู่แข่งมันเยอะขึ้นจริงไหมเยอะขึ้นจริงแต่ตลาดนี้ยังเป็นตลาดที่ใหญ่มากๆอยู่อะค่ะจำได้ไหมว่าไหมเคยบอกพวกเราว่าต่อเดือนเนี่ยมีคนเข้าไปช้อปปิ้งใน Shopee และ Lazada นะคะห้าสิบล้านคน ต่อเดือนในช่วงเวลาที่ไม่ใช่ช่วง peak ช่วง peak เนี่ยจะอยู่ประมาณปลายปีก็คือช่วง online festival ใช่ไหมเดือนเก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองช่วงนั้นน่ะมากกว่าห้าสิบล้านคนอีกในช่วงเดือนปกติเนี่ยประมาณห้าสิบล้านคนทุกเดือนเพราะนั้นเนี่ยลูกค้าเราเยอะมาก ลูกค้าเราเยอะมากแต่ที่บอกว่าบางร้านค้ายอดขายน้อยลงคืออะไรรู้ไหมคะเพราะแข่งขันสู้คู่แข่งไม่ได้คุณนเรศ นะคะไม่ได้แข่งขันสู้คู่แข่งไม่มีการใช้เทคนิคไม่มีการใช้เครื่องมือนะไม่มีการตรวจเช็คราคาไม่มีการไปดู movement คู่แข่งว่าเขาทำยังไงบ้างแล้วปล่อยให้ยอดตกลงไปเรื่อยๆแบบนี้ไม่ใช่นะคะแบบนี้ไม่ใช่คือเรากำลังอยู่ในสนามการแข่งขันที่ต้องบอกเลยว่า Marketplace มาเป็นที่ที่ใครๆก็เข้ามาขายได้ ใช่ป่ะนี่ก็คือจุดเริ่มต้นเหมือนตอนที่เราเนี่ยเข้าไปขายใน Marketplace ใน Shopee Lazada เราเองก็แบบเอ้ยเราเข้ามาเพราะว่ามันไม่มีค่าใช้จ่ายในการเปิดร้านค้าค่าใช้จ่ายมันต่ำมากเมื่อเทียบกับช่องทางอื่นๆ เพราะฉะนั้นใครๆก็เข้ามาขายได้เพราะนั้นคือคู่แข่งเยอะปุ๊บเนี่ยเราจะทำอย่างไรให้สินค้าเราโดดเด่นน่ะทำยังไงให้ลูกค้าหาเจอเนี่ยประเด็นสำคัญนะคะประเด็นสำคัญ นะคะคุณฟาริดา นะคะบอกว่าอยากเริ่มขายบ้างแสดงคุณฟาริดายังไม่ได้เริ่มนะคะคุณฟาริดาขายอะไรอยู่จ๊ะนะขายอะไรอยู่จ๊ะแล้วปัจจุบันขายที่ไหนทำไมถึงยังไม่เริ่มขายใน Shopee Lazada กลัวอะไรกังวลอะไร นะเล่าให้เพื่อนๆฟังหน่อยว่าคุณฟาริดากังวลอะไรกลัวอะไรทำไมถึงไม่เริ่มขายนะเพื่อนๆที่อยู่ในไลฟ์เนี้ยนะหลายๆคนเนี่ยขายบน Shopee Lazada อยู่แล้วเนี่ยเราจะได้คุยกันว่าเอ๊ะทำไมเพื่อนเราเนี่ยนะคะยังไม่ได้เริ่มขายสักทีนะคะ คุณฟางกี้ คุณฟาง สวัสดีค่ะ ลงคอร์ส Shopee กับโปรใหม่เปิดร้านได้สองเดือน ตอนนี้ได้ร้านแนะนำแล้ว ดีใจด้วยค่ะ คุณฟาง เย้นะคะ สองเดือนได้ร้านแนะนำแล้วนะคะ คุณฟางนี่เป็นคนที่ขยันมากค่ะ ไหมจำได้ คุณฟางคือคนที่มาลงเรียน Shopee หลักสูตรล่าสุดของไหมนะคะ ไหมจำได้ ตอนไหมไลฟ์สอนเนี่ยนะไหมเจอชื่อคุณฟางด้วย ตอนนั้นคุณฟางยังกิ๊กกิ๊กเพิ่งเริ่มเลยอะเพิ่งเริ่มเลยอะตอบคำถามเพื่อนเราคนหนึ่งที่บอกว่าอยากจะขายจะทำยังไง เนี่ยค่ะ ตั้งใจค่ะ ตั้งใจว่าจะขายให้ได้นะคะ แล้วก็ลงเรียนแล้วก็ทำตาม ชัดเจนค่ะ ตัวอย่างของเพื่อนเราค่ะ คุณฟาง สองเดือนเป็นร้านค้าแนะนำนะคะ ดีใจด้วยมากๆ ดีใจด้วยมากๆ โอเค คุณสปาร์คจอยถามว่า โค้ดส่งฟรีของ Shopee กลางเดือนก็โค้ดหมดแล้วค่ะ จะจัดโปรโมชั่นยังไงให้ลูกค้าเข้ามาซื้อแม้ไม่มีโค้ดส่งฟรี คำถามนี้ดีมากนะคะ หลายๆคนค่ะ คุณสปาร์คจอยนะคะ เราพึ่งพานะคะ โค้ดส่งฟรีของ Shopee โค้ดส่งฟรีของ Lazada หมายความว่ายอดขายเราทุกวันนี้ต้องไปพึ่งพานะคะ ในเรื่องของโปรโมชั่นจาก Shopee Lazada จากแพลตฟอร์มเขา โดยที่เราเองเนี่ยไม่เคยมีลูกค้าขาประจำเลย ฟังแล้วสะท้อนใจไหม ใครบอกว่าทุกวันนี้ขายของใน Shopee Lazada เนี่ย ขายดีก็ต่อเมื่อเข้าร่วมโปรโมชั่นกับ Shopee เข้าร่วมโปรโมชั่นกับ Lazada แต่วันปกติขายไม่ดีเลยค่ะนะคะ แปลว่าอะไร แปลว่าเราไม่เคยสร้างลูกค้าขาประจำค่ะ คุณสปาร์คจอย วิธีการสร้างลูกค้าขาประจำคืออย่างไร ให้คนมาเข้ามาติดตามร้านค้าของเราหรือช็อปของเราบน Shopee หรือ Lazada มีหลายวิธีการเลยนะคะ หลายวิธีการยังทำให้เขามาเป็นผู้ติดตามร้านค้าของเรา เปรียบเทียบก็เหมือนกับผู้ติดตามในแฟนเพจใน Facebook แบบเนี้ย คนที่ติดตามเราเป็นลูกค้าเราคุ้นเคยกับเราเคยซื้อของเราแล้วเนี่ยกลับมาซื้อซ้ำ เราจะทำอย่างไรให้เพิ่มผู้ติดตามนะคะ ไม่ให้เทคนิคง่ายๆเลยวันนี้คุณสปาร์คจอยนะคะ ใน Shopee เราจะมีเทคนิคหนึ่งที่เรียกว่านะคะ การให้รางวัลสำหรับนะคะ ผู้ติดตามรายใหม่ ที่เรียกว่าภาษาอังกฤษนะคุณสปาร์คจอย follow prize prize แปลว่ารางวัล follow คือผู้ติดตามนะคะ เราให้ส่วนลดสำหรับผู้ติดตามเราครั้งแรกนะ หนึ่งคนใช้ได้แค่หนึ่งครั้ง เรียกว่า follow price เพื่อให้ลูกค้าเราเนี่ยได้มากดติดตาม ได้มากดสั่งซื้อครั้งแรกอ่ะ ให้มาเป็นลูกค้าเราติดตามครั้งแรกอ่ะ จากนั้นทำให้เขาเป็นขาประจำ ทำอย่างไร หลังจากที่มีคนมาติดตามร้านค้าเรา เราสามารถจะทำโปรโมชั่นเฉพาะผู้ติดตามร้านค้าเราได้นะ โอ้โห นี่เป็นเทคนิค นะคะ สื่อสารกับลูกค้าขาประจำของเรานะคะ ด้วย voucher พิเศษเฉพาะลูกค้าขาประจำนะคะ สินค้ามาใหม่ให้ลูกค้าขาประจำซื้อก่อนนะคะ ทำโปรโมชั่นพิเศษเฉพาะเขา นี่คือการดึงดูดให้มีผู้ติดตามร้านค้าเราเยอะมากขึ้นเรื่อยๆ สังเกตเลย ร้านค้าที่ประสบความสำเร็จใน Shopee และ Lazada มักเป็นร้านค้าที่มีผู้ติดตามเยอะ ครูเซนนี่บอกว่าทำ follow price แล้วแต่คนติดตามยังน้อย มาทำ follow price แล้วเก็บไว้คนเดียว ลูกค้าไม่ทราบนะคะ ลูกค้าไม่ทราบนะ จะทำยังไงให้ลูกค้าของเราทราบว่าเราทำส่วนลดสำหรับลูกค้าใหม่ เราสื่อสารให้เขารู้ยังไงคะนะ โอเค คุณเซนนี่บอกว่าอะไรบอกว่าทำแบนเนอร์หน้าร้าน มาพวกเราค่ะ ช่วยกันคิดต่อนะ เราทำส่วนลดสำหรับผู้ติดตามร้านค้าเรารายใหม่ที่เรียกว่า follow price ลูกค้าเราใช้ได้แค่ครั้งเดียว เรากำลังมองว่าต้องการให้คนเนี้ย เขามาเป็นลูกค้าเรา ใช่ไหมคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้สื่อสารออกไปในวงกว้าง ลูกค้ารายใหม่ๆจะไม่ทราบเลย เพราะฉะนั้น เก่งมากค่ะ คุณปิยะวันสุราบอกว่านะคะ ตัวเองเนี่ยได้เอาตัว follow price ไปโพสต์ฟีดใน Shopee เก่งมากค่ะ โพสต์ฟีดใน Shopee ว่าร้านค้าเรามีส่วนลดสำหรับผู้ติดตามใหม่นะคะ ลงไปในฟีด ใหม่ก็มาจะบอกพวกเราว่าฟีดใน Shopee ตอนนี้ work มาก work มากเพราะอะไร เพราะว่าลูกค้าที่ช้อปปิ้งใน Shopee อะค่ะ นอกเหนือจากการมาหาซื้อสินค้าแล้วอะเขายังมากดดูแท็บฟีดด้วย ถ้าคุณเป็นร้านค้าที่มีการฟีดสม่ำเสมอ คุณก็จะแย่งพื้นที่ นะคะ ความสนใจของลูกค้าคุณ เยี่ยมมากนะคะ เห็นไหมคะ เพื่อนๆช่วยกันตอบแล้ว นะ ทำ follow price ให้ฟีดบอกลูกค้าเรา หรือจะโพสต์ใน Facebook ก็ได้ ถ้าเรามีช่องทาง Facebook ด้วยบอกว่ามาช้อปปิ้งใน Shopee สิ มาซื้อครั้งแรกเนี่ยคุณได้ส่วนลดไปเลย นะคะ รวมทั้งคุณเซนนี่บอกว่าทำแบนเนอร์ในหน้าร้านก็ช่วยเหมือนกัน ก็ใช่เหมือนกันนะคะอ่ะคุณแอนแอนถามว่าร้านค้าเพิ่งเปิดจะไลฟ์ได้ไหม ไลฟ์ได้และดีด้วย นะคะ การไลฟ์เนี่ยเป็นเขาเรียกว่ากลไกหนึ่งในการที่เราจะทำให้ร้านค้าเราเป็นที่รู้จักค่ะคุณแอนแอน ทำให้ลูกค้ารู้จักร้านค้าเรา เพราะรู้ไหมว่า คนส่วนใหญ่ไม่กล้าไลฟ์ใน Shopee ไม่กล้าไลฟ์ใน Lazada ทำให้ร้านค้าส่วนใหญ่ไม่ไลฟ์กัน มีคุณมีคู่แข่งเพียงไม่กี่คนเท่านั้นนะคะที่กล้าไลฟ์กับคุณเนี่ยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณกล้าไลฟ์เนี่ย พอลูกค้าเห็นปุ๊บเขากดติดตามร้านค้าได้ทันที หรือถ้าคุณแอนแอนเนี่ยอยากจะขายของในไลฟ์เลยอะ อย่าลืมนะลูกค้าบน Shopee กับ Lazada เนี่ยต่างกับ Facebook อย่างหนึ่งนะ ทุกคนที่เข้า Shopee ที่เข้า Lazada พร้อมจะจ่ายเงินคุณค่ะ พร้อมจะซื้อของค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยมาไลฟ์ขายของใน Shopee ใน Lazada เลย เขาพร้อมจะควักกระเป๋าจ่ายเงินคุณ นะคะ เพราะฉะนั้นคุณแอนแอนคำตอบคือไลฟ์ได้ถึงแม้จะเป็นร้านค้าเปิดใหม่ก็ตามยิ่งดี เราจะสามารถสร้างผู้ติดตามได้โดยเร็วนะคะ
คุณมนตราดี ยังไม่เปิดร้านค่ะ สอบถามเราต้องเตรียมสินค้า ถ่ายภาพ ถ่ายวิดีโอให้เรียบร้อยก่อน ถึงจะกดสมัครเปิดร้านใช่ไหมคะ
ท่านไหนถามนะ คุณมน
คุณมนตรา
คุณมนตราขา อ่ะคุณมนตรานี่กำลังจะเริ่มขายใช่ไหม อย่ารอให้ทุกอย่างพร้อมขนาดนั้น มันไม่มีอะไรที่มัน perfect ว่าฉันจะมีรูปที่สวยและวิดีโอที่ดีพร้อมกับคอนเทนต์ที่ไฮโซ แล้วฉันถึงจะเริ่มขาย ไม่ใช่ มันมาจากว่าฉันจะเริ่มขายก่อนแล้วเดี๋ยวฉันจะมีภาพที่สวยและคอนเทนต์ที่ดีและวิดีโอที่ดี <laughs> เพราะฉะนั้นวันนี้จบไลฟ์ไปนะคะ ที่รักจ๋า ไปสมัครร้านค้า Shopee Lazada เลย โอเค ดาวน์โหลดเลยนะ Shopee นะ ดาวน์โหลดมาไว้ที่มือถือเลย แล้วเปิดร้านค้า Lazada นะคะ ดาวน์โหลด Lazada Seller Center มาแล้วเปิดร้านค้าหลังจบไลฟ์วันนี้เลยนะจ๊ะตัวเอง นะคะ คุณปิยวันสุรา ถามว่าขอถามเรื่องภาษีกับการขาย Shopee หน่อยค่ะ ต้องเริ่มจดเมื่อไหร่และมีกระบวนการอย่างไรนะคะ คุณปิยวันคะ ตอนนี้คุณปิยวันยังขายใน Shopee ด้วยนะคะ บัญชีส่วนบุคคลอยู่ใช่ไหม นะคะ ยังขายในนามบุคคลธรรมดาอยู่ใช่ไหมคะ คุณปิยวันนะคะ เพื่อนๆทุกคนด้วยที่อยู่ด้วยกันนะคะ เพื่อนๆทุกคนที่อยู่ด้วยกันนะคะ ใครที่ตอนนี้ยังขาย Shopee Lazada ในนามบุคคลธรรมดาอยู่นะคะ มีคำถามจากเพื่อนๆเราถามมาว่าจะต้องจัดการเรื่องภาษียังไงบ้างนะคะ มาจัดการเรื่องภาษียังไงบ้างนะคะอ่ะ ถ้าเกิดว่าเราขายในนามบุคคลธรรมดา พวกเรารู้เนื้อภาษีอะนะคะ เราเนี่ยนะคะจะต้องไปจดบริษัทนะคะก็ต่อเมื่อนะเราวางแผนว่าเราขายเนี่ยต่อปีนะคะเกินหนึ่งล้านเจ็ดแสนบาท เราไปจด ภาษีเป็นระบบนะคะบุคนิติบุคคลเป็นระบบ แวต ซะนะคะเป็นระบบ แวต ซะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตอบคำถามคุณปิยวัน ถ้าเราจะขยายการขายนะเรามียอดขายเป็นหลักล้านเนี่ยเราเอารายได้เข้าบุคคลธรรมดาเนี่ยเราจะเจอภาษีบุคคลธรรมดา หนักเลยค่ะ แต่ถ้าเราเอารายได้ของเราเข้านิติบุคคลนะคะอย่าลืมนะการขายของการทำธุรกิจเนี่ยเราสามารถจะหาค่าใช้จ่ายมันลดได้ เราได้มีรายได้เข้ามาใช่ไหมเรามีค่าใช้จ่ายมาหักลบกบหนี้ตุ๊ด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 กำไรที่เราจ่ายเป็นภาษีนิติบุคคลจะน้อยกว่าการขายในนามบุคคลธรรมดา เพราะฉะนั้นถ้าธุรกิจของเรานะคะค้าขายเนี่ยต่อปีเนี่ยนะล้านเจ็ดหนึ่งล้านเจ็ดแสนขึ้นไปแนะนำว่าคุณขายในนามนิติบุคคลซะจดทะเบียนบริษัทนะคะแล้วก็จด แวต เลย จด แวต คือสามารถออก แวต ได้นะคะภาษีมูลค่าเพิ่ม นะตอบคำถามคุณปิยวันนะสามารถที่จะจดนะนิติบุคคลนะจะตั้งบริษัทนะคะแล้วก็สามารถที่จะจดภาษีมูลค่าเพิ่มหรือเรียกว่า แวต นะคะได้ คุณแบงค์ถามว่าอยากขยับร้านค้าใน Lazada จากระดับหกไปเป็นระดับเจ็ดโดยการเพิ่มสินค้า อยากทราบว่ามีวิธีการบริหารจัดการสต็อกยังไงไม่ให้ทุนจม คุณแบงค์น่าจะเป็นลูกศิษย์ที่โรงเรียน Lazada มาก่อนบอกว่าตอนนี้ร้านค้าอยู่ในระดับหกอยากจะไประดับเจ็ดถ้าใครยังไม่เคยขาย Lazada เนี่ยมันเป็นอย่างนี้ Lazada จะมีการจัดเกณฑ์ร้านค้าของเราอะค่ะทั้งหมดเจ็ดระดับ เจ็ดระดับก็คือว่าเป็นระดับสูงสุดคือระดับเจ็ดตอนนี้คุณแบงค์เพื่อนเราเนี่ยนะอยู่ระดับหก คุณแบงค์บอกว่า ผมไม่พอครับผมอยากจะไประดับเจ็ดครับนะ โดยอยากจะเพิ่มสินค้าอยากทราบว่ามีวิธีการบริหารจัดการสต็อกยังไงไม่ให้ทุนจม คุณแบงค์รู้ไหมว่าหลายๆคนเนี่ย มีคำถามเรื่องนี้เหมือนกัน นะคะ ไหมเลยทำเป็นหลักสูตรอันนึงแต่ว่าไหมไปบรรจุอยู่ในหลักสูตรเอ่อเป็นหลักสูตรสุดท้ายของ Shopee ที่ชื่อว่า Multi System Multi Platform คือเอามาแก้โจทย์ปัญหาแบบนี้ค่ะ คนขายเนี่ยอยากจะได้ยอดขายเพิ่มขึ้นแต่ไม่อยากจะต้องสต็อกสินค้าเยอะ จนเกินไป วิธีการก็คือเรามีการขยายร้านค้า นะคะวิธีการก็คือว่าเรามีการออกลูกออกหลานร้านค้าออกลูกออกหลาน เอส เค ยู ของเราอะ ให้เยอะขึ้นโดยใช้สต็อกเดียวกัน เป็นการประหยัดงบประมาณนะคะในการที่เราสต็อกสินค้าแต่ทำให้เรามียอดขายมากขึ้น อันนี้ก็เป็นศาสตร์หนึ่งที่เป็นแบบ เขาเรียกว่า มือเก๋าอะต้องรู้นะคะนะคะมือเก๋าต้องรู้คนที่มีประสบการณ์ในการขาย Shopee กับ Lazada มาระดับหนึ่งแล้วเนี่ยถึงจุดจุดหนึ่งคุณต้องใช้เทคนิคนี้เพราะว่าถึงจุดจุดหนึ่งคุณบอกคุณอยากจะขายของตอนนี้ผมได้หลักล้านต่อเดือนอยู่แล้วผมอยากจะกระโดดไปสิบล้านยี่สิบล้านแล้วผมทำยังไงสต็อกผมจะจมขนาดไหนเนี่ยต้องสต็อกเยอะขนาดไหน เมื่อถึงจุดจุดนั้นนะคะคุณต้องใช้วิธีการ multi multiply multi system multi platform เปิดร้านค้าใหม่ใน Lazada นะคะออกลูกออกหลานใหม่ของสินค้าคุณให้มีตัว bundle มีตัวราคาต่ำราคากลางราคาสูงจัด positioning ในแต่ละร้านค้าไม่เหมือนกัน อ่าเริ่มสนุกแล้วหรือแม้กระทั่งข้ามไปขายในแพลตฟอร์มอื่นคุณขาย Lazada แล้วคุณข้ามไปขาย Shopee ด้วย นะอันนี้เป็นศาสตร์เลยบอกว่าโอ้โหลึกลึกพอสมควรลึกมากคุณแบงค์ถ้าสนใจแนะนำนะอยากให้ไปศึกษาต่อเพราะว่าอีกแปดชั่วโมงอธิบายเรื่องนี้ นะคะในคอร์ส Multi System Multi Platform อยากให้คุณแบงค์ไปลงเพราะคุณแบงค์ถึงเวลาที่จะต้องลงลงคอร์สนี้ค่ะถ้าอยากจะขยายร้านค้าตัวเองให้ดีมากขึ้นขายเยอะมากขึ้นโดยทุนไม่จม นี่คือหลักสูตรที่เหมาะกับคุณ Multi System Multi Platform ถ้าสนใจทักแอดมินของคุณแบงค์เหมาะกับอันนี้มาก คุณธนพรถามว่า Shopee สามารถทำสินค้า Pre-order ได้ไหมทำได้ค่ะสูงสุดยี่สิบห้าวันนะตัวเองจ๋าตั้งได้เลยนะ ตั้งได้สูงสุดยี่สิบห้าวันนะคะแต่ก็ไม่ได้แนะนำให้ทำทุกรายการนะเพราะว่ามันทำให้เขาเรียกว่า performance ของร้านค้าเราไม่ดีอะ ก็คือถ้าเกิดลูกค้าแบบมาดูร้านค้าเรา pre-order มันทุกตัวแบบเนี้ยก็ดูไม่ค่อยน่าเชื่อถือนะคะ Shopee ก็จะบอกว่าจริงๆที่แนะนำคือ ไม่ควรจะมีสินค้า pre-order เกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของร้านค้าเราสมมติร้านค้าเรามีจำนวนสินค้าหนึ่งร้อยรายการขอให้ pre-order ไม่อยากให้เกินยี่สิบห้ารายการโอเค ถ้าเกินยี่สิบห้ารายการก็ดูไม่ค่อยน่าเชื่อถือแล้วในแง่ที่ว่าลูกค้าเข้ามาร้านค้าเราสินค้าไม่พร้อมขายเพราะฉะนั้นคำตอบก็คือสามารถมี pre-order ได้ไหมมี pre-order ได้ตั้งสูงสุดได้ยี่สิบห้าวัน แต่มีข้อควรระวังไม่อยากให้ตัวเองตั้ง pre-order เยอะเกินไปในร้านค้าตัวเองสมมุติตัวเองมีสินค้าร้อยรายการขอไม่เกินยี่สิบห้ารายการนะที่ตั้งเป็น pre-order โอเค คุณนัตตี้บอกว่าถ้าเปิดห้าร้านต้องใช้กับมือถือห้าเครื่องใช่ไหมคะ รวยก็ไม่บอก ไม่ต้องนะคะ ไม่ต้องใช้คนละเบราว์เซอร์ แล้วมันก็มี โปรแกรมที่ไว้สำหรับการเปิดเบราว์เซอร์ใหม่อะค่ะ แล้วก็สามารถที่จะนะคะเปิด Shopee หลายๆช็อปเนี่ยผ่านมือถือเครื่องเดียวได้ คุณกัญญากรจ๋าคุณเบิร์ตสอบถามค่ะ สินค้าเกรดเดียวกันแต่มีลายนะหลายน้ำหนัก
สอง
ควรลงสินค้าแบบแยกกันหรือรวมกันรหัสสินค้าเดียวกันคะ เกรดเดียวกันแต่มีหลายน้ำหนัก คุณกัญญากรนะคะ ราคาต่างกันไหมคะ ราคาต่างกันมากไหมคะ คุณกัญญากร นะคะ คุณกัญญากรคะ นะ ราคาต่างกันมากไหม ปกติเนี่ยมันมีหลายเทคนิค เราสามารถที่จะนะคะสร้างสินค้าหนึ่งและทำตัวเลือกได้หลาย ตัวเลือก เพื่อที่ว่าเราสามารถจะรวมเรตติ้งรีวิวของทุกๆตัวเลือกของคุณมาเป็น หนึ่ง เอส เค ยู ระบบอัลกอริทึมของ Shopee และ Lazada ชอบรายการที่เคยเกิดการขายเยอะๆเยอะๆเยอะหรือมีเรตติ้งรีวิวเยอะๆ การที่เรารวมตัวเลือกหลายๆตัวเลือกไว้ด้วยกันใน หนึ่ง เอส เค ยู ในสินค้าประเภทเดียวกัน จะเป็นการรวมเอาเรตติ้งรีวิวของสินค้าทุกๆตัวเลือกไว้ด้วยกัน เวลาแสดงผลใน Shopee Lazada อัลกอริทึมเขาชอบค่ะคุณเบิร์ต แต่ข้อควรระวัง ถ้าแต่ละตัวเลือกของคุณราคาต่างกันเยอะเกินไป มันจะไม่เหมาะสม ขอยกตัวอย่าง อ่ะสมมติงี้ไม่ต้องสมมติความจริงเลย ไหมขายตู้แช่ไหมมีทั้งหมด ห้า รุ่น เริ่มราคาตั้งแต่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ จนถึงราคาตอนนี้นะ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ ขายตู้แช่เหมือนกันหมดเลยค่ะ ห้า รายการ ไหมสามารถจะรวมตู้แช่มาอยู่ใน หนึ่ง เอส เค ยู และสร้างตัวเลือกเป็นไซส์น้ำหนักได้ แต่ปัญหาคือ ราคามันห่างกันเกินไป เริ่มตั้งแต่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ จนถึง หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ เนี่ย มันห่างกันเกินไป กลายเป็นว่าลูกค้าเห็นแล้วจะแบบรู้สึกไม่น่าเชื่อถือ ใน Shopee เราจะเห็นเป็น range ราคาได้ถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ จนถึง หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ ถ้าเรากรุ๊ปรวม ห้า รายการไว้ใน หนึ่ง เอส เค ยู โดยสร้างตัวเลือกไม่แนะนำ แต่ถ้าจะทำอาจจะกรุ๊ปได้แค่ สาม เช่น สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ ถึงประมาณ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ ยังอยู่ด้วยกันได้ แต่ถ้าเกิด range ห่างไปไม่แนะนำดูไม่น่าเชื่อถือนะคะ นะของคุณเบิร์ตขอตอบคำถามสุดท้ายคุณเบิร์ตดีกว่าถามต่อเรื่องภาษีสินค้าเราจดแวตไม่ได้
เร็ว ต่อ ด้วย
ควรจดร้านค้าไหมคะ คือยอดยังไม่ถึงล้านล้านเจ็ดล้านแปดใช่ไหม <coughs> เลยยังจดแวตไม่ได้ ควรจดร้านค้าไหมหมายถึงว่าจดเป็นบริษัทไหม ใช่ไหมจดร้านค้าหรือจดบริษัทถ้าจดบริษัทก็คือจริงๆล้านเจ็ดล้านแปดก็จดบริษัทได้แต่จดร้านค้าหมายถึงอะไรคะเปิดร้านค้าหรอ นะคะแต่ตัวเองจดบริษัทได้นะถ้าตัวเองยอดขายเยอะตัวเองจดบริษัทไปเลยนะคะยังไงก็ต้องจดบริษัทนะ นะมันเกี่ยวกับเรื่องของรายได้นิติบุคคลรายได้บุคคลธรรมดาอะไรพวกเนี้ยนะคะโอเคโอ้ยวันนี้ตอบครบทุกคำถามนะคะน่าจะไม่ได้หลงลืมใคร เราเจอกันนะหกโมงเย็นถึงหนึ่งทุ่มตรงรอบหน้ารับรองว่าเสียงไม่หายไม่เป็นละครใบ้นะคะรอบหน้าเนี่ยนะคะเจอกันใหม่นะคะจะเป็นลักษณะ คิว แอนด์ เอ แหละนะคะรอบหน้ารับรองจะพร้อมมากขึ้นนะคะเราเจอกันทุกคนเตรียมคำถามไว้เลยเตรียมคำถามไว้เลยในช่วงวีคนี้นะคะมีคำถามอะไรจดเอาไว้จดเอาไว้จดเอาไว้แล้วเรามาถามกันในไลฟ์ครั้งหน้านะมาถามกันในไลฟ์ครั้งหน้าวันพฤหัสตอนหกโมงเย็นฝากพวกเราติดตามด้วยนะคะทุกคนที่บอกว่าชอบเอาชีวิตจริงมาคุยกันเนี่ยฉันเช็คชื่อเวลาแล้วต้องมาเจอกัน ต้องมาเจอกัน โอเคนะคะอ่ะประมาณนี้นะทุกคนทุกคนวันนี้ตอบทุกคนครบถ้วนดีใจมากขอบคุณทุกคนที่เข้ามาคุยกันนะคะขอบคุณค่ะคุณ Deep Sea Hunter ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเดี๋ยวเราเจอกันพฤหัสหน้านะคะหกโมงตรงถ้าคุณสนใจความรู้ดีๆกับการทำธุรกิจบนโลกออนไลน์นะคะฝากกดติดตามแฟนเพจของใหม่นะคะ
ชวนเพื่อนมาเยอะๆ
ProMai Business School นะคะกดไลค์กดแชร์กด Follow และอยากจะให้คุณติดตาม ProMai Channel นะคะกด subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะคะเพื่อให้คุณไม่พลาดทุกสาระความรู้ดีๆบนโลกออนไลน์ส่งตรงจากโปรใหม่ถึงคุณค่ะ